สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาแล้วนะครับกับ ภาค 2 ของท้าวเวสสุวรรณพรปาฏิหาริย์นะครับ101ปีครับหลวงพ่อพัดนะฮะ โอ้โห มาแล้วครับ4เหรียญที่แล้วนะฮะก็ มาชุดแรกนะฮะนี่ชุด2นะครับก็มาต่อเลยนะครับภาค2นะฮะเดี๋ยวเรามา เปิดกล่องดูกันเลยนะครับว่าได้อะไรบ้างนะฮะ ที่เกริ่นๆไว้ครั้งที่แล้วก็ มีเหรียญเงินมานะครับ1เหรียญนะฮะโอเคนะครับเริ่มเลยนะครับ อ้าวนี่ไงเปิดมาโอ้ยไม่ใช่นะฮะ โอ้โหอันนี้นี่โอ้โหเขาเรียกอะไรนะเจ้าน้ำเงินใช่ไหม เจ้าน้ำเงินโอ้ยมีโฟมมาด้วยนะฮะ มีโฟมมาด้วยนะฮะ ลองดูนะฮะว่า โฟมลองอะไรมา นั่นแน่โอ้โหนี่ครับรายการที่68นะครับเนื้อไทเทเนียมฟ้านะครับหน้ากากเงินซาตินโอ้โหหน้ากากเงินนะฮะ เรียบร้อยครับ <coughs> หน้ากากเงินนะฮะเลขโค้ด39ครับ หน้ากากเงินซาตินนะโอ้โหดู นี่แกะเลยแกะมาดูนะฮะจะได้ชัดๆนะฮะ เพราะว่ายังไงมันไอ้ด้านหน้ามันบังอยู่แล้วนะฮะจริงผมไม่อยากแกะแล้วครับ ไม่อยากจับเหรียญเนี่ย โอเคนี่โอ้ยดูน้ำเงินฟิ้งเลยนะฮะไทเทนะ โอ้โห ไทเทเนียมอีกแล้วนะ ฮึบ ฟืบโอ้โหหน้ากากเงินไทเทนะดูดิ โอ้โหเหมือนมีพลังงานอะไรบางอย่างนะสวยมากเลยฮะ ดูโอ้โห เป็นเส้นเลยนะฮะ ลายนะฮะ โอ้หน้าดูหน้าชัดแจ๋ว งานละเอียดมากฮะหน้าเงินชุบซาตินนะครับดีฮะไม่ดำ โอ้โหเหรียญนี้นะ พลาย เจ้าน้ำเงินนะโอ้โหหนึ่งเหรียญผ่านไปนะฮะ เปิดมาก็เด็ดเลยนะครับ โอเคไว้ตรงนี้นะอ้าวเหรียญที่2มาดูกัน จะได้อะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยอะไรเนี่ย รายการที่52ครับเนื้อทองแดงรมดำลงยาส้มนะฮะ โอ้ลงยาส้มนะครับ เลขโค้ดนะ24ครับ เลขโค้ด24นี่ชัดเจนนะฮะ ยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยกันนะครับมันเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะ จะได้ทำคลิปดีๆกันออกมาดูนะ ผมก็พยายาม จะเอา พระลงมาเปิดกล่องกันให้ดูเรื่อยๆนะฮะ โอ้ยอย่าส้มนะฮะ ส้มเลยครับ ใครเกิดวันอังคารครับเหมาะนะฮะ อย่าส้มนะครับ หน้าท้าวเวสนะฮะโอ้ย ดุดันนะฮะไม่เกรงใจใครอีกแล้วนะฮะ สวยมากนะฮะ ผมชอบนะงานนี้นะฮะแบบดูนะฮะละเอียดแบบ ละเอียดมากนะฮะ ลอยเลยนะฮะ นี่ฮะชุดลมดำนะขอบเป็นทองแดงนะ เหรียญต่อมานะครับ เหรียญต่อมานะครับเฮ้ยไม่เบาๆโอ้นี่ไง เงินมาแล้วครับโอ้โห เปิดมาก็เงินเลยฮะ เลขโค้ดเลยฮะดู นี่เดี๋ยวผมอ่านรายการก่อนนะรายการที่ 3.2 นะครับเนื้อเงิน <coughs> ขัดซาตินต่อ9รอบลงยาท้าวเวส กายเขียวนะครับเครื่องทรงเต็มนะฮะพิเศษลงยาพญานาคน้ำเงิน โอ้โห ต้องเอาออกมาดูนะฮะเหรียญนี้นะฮะ เลขโค้ดเลข4นะครับตัวเดียวนะฮะ แถวเดียวนะฮะเลขตัวเดียวนะครับ ไม่อยากจับเลย ดูลงยาเนี่ยฮะ โอ้โหดู พระจันทร์สีม่วงนะฮะโอ้ย ดูความสวยงามครับของพญานาคเนี่ย โอ้โห ต่อโค้ดพิเศษนะครับนี่ ต่อโค้ดพิเศษนะฮะ ต่อโค้ด มีถุงเงินมีคำว่าเฮงนะฮะ โอ้โห1 2 3ภาพโอ้โหต่อ9รอบนะฮะ ดูลงยาเครื่องนะฮะโอ้โหเขียวนะแดงนะเหลืองนะ โอ้โห สวยๆเลยนะฮะ ดู ผมเทียบ2องค์นะ เจ้าน้ำเงินกับหน้าเงินนะฮะ สุดๆ เหรียญเงินนะครับ ขัดซาตินนะฮะ โอ้โห สุดคำบรรยาย ต่อ9รอบลงยาพญานาคด้านหลัง สวยอ่ะ รอบสองนี่เด็ดเลยนะ มีแต่ตัวดีๆงั้นอ่ะโอเคเหรียญต่อไปนะครับ โอ้โหอะไรเนี่ย โอ้โหแดงแดงแรงฤทธิ์นะครับหน้ากาก โอเคเนื้อชุบทองโบราณนะครับลงยาแดงนะฮะ เลขโค้ด77โอ้โหเลขเบิ้ลมาครับเลขเบิ้ลก็มาครับเนี่ย77เลขเบิ้ลก็มานะ ลงยาแดงทองโบราณโอ้ย โอ้ย เด็ดกว่านี้มีที่ไหนครับเนี่ย สวย สวยจริง ท้าวเวสสุวรรณนะครับ จตุมหาราชิกานะครับ ยักขพันตาพัดภูริโตนะฮะโอ้โห เวสสพุทธะครับมาครับ รายการต่อไปโอ้โหเนื้อทอง ทองแดงครับซาตินลงยาส้ม ไล่สี ลงยาท้าวเวสเขียวลงยาเครื่องทรงท้าวเวสโอ้โห มาเต็มฮะ กระดาษจะไม่มีที่พิมพ์พอแล้วนะ ยาวจัดนะฮะ เลขโค้ดนะครับ46นะครับ โอ้โหพลิกนะฮะพลิกเลยนะครับภาพโอ้ยเครื่องทรงเต็มยศนะฮะ โอ้โห ส้มไล่สีไล่ลงมาส้มแดงเข้มโอ้โห นี่แดงแดงธรรมดานี่ โอ้โหนี่ไล่โอ้ยสุดคำบรรยาย โอ้โห สุดจริง ทองแดงซาตินนะ สวย ทีเด็ด สนใจก็ทักทายกันมาได้นะครับ มีไม่มากนะครับรุ่นนี้ ถือว่าจะสร้างน้อยเลยครับ ไม่มีนะหายากนะครับรุ่นนี้ ผมให้ดูทีหนึ่งโอ้โห นี่นะฮะสองเหรียญนี้นะ นี่จะเก็บไว้ดีหรือเปล่านะ หาไม่ได้นะโอ้โหดูนะฮะ อยากเก็บไว้เองเหมือนกันนะเนี่ย ต้องเลือกเอา สวยจริง ดูการเล่นแสงนี่วิบวับวิบวับข้างหลังนะ อึ๊บ โอ้โหพญานาคจันทร์สีม่วงนะโอ้โหดูม่วงสิ ยาเยอะนี่เงาวิ่งเป็นเลข8นะครับขดเป็นเลข8 infinity นะครับ โอ้โห infinity เลยนะครับ โชคลาภแบบ infinity นะครับ โอเคนะครับวันนี้ ผมก็มาตามสัญญาที่ฝากไว้ว่าตามมานะครับเนื้อเงินชุบซาตินนะครับ แล้วนี้ตัวพิเศษมาอีก1เหรียญนะ ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามช่องผมด้วยนะฮะผมก็พยายามจะ ลง เรื่อยๆนะฮะ ก็มีอะไรก็ทักทายเข้ามาคุยได้แลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับ เพราะผมก็เพิ่งมาเล่นใหม่นะฮะก็เลือกหน้าพระที่ชอบที่สวยนะครับ ก็ โอเคนะฮะ รุ่นนี้ก็ถือว่า เอางี้ดีกว่าพระตอนนี้ก็พระแท้นะฮะแท้ 100% แล้วยังแถมทันอีกนะฮะแท้ทันนะครับ หลวงปู่พัดนะครับ บุญญากาโมนะครับวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะ แท้ทันนะครับ ท่านปลุกเสกนะฮะ โอ้โห สุดๆนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็ต้อง สวัสดีแค่นี้นะครับสวัสดีครับ